เรื่องเล่าเงาใต้ต้นมะขาม ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มีต้นมะขามเก่าแก่อายุหลายร้อยปีตั้งอยู่กลางหมู่บ้านชาวบ้านเล่ากันว่าต้นมะขามต้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ต้นไม้ธรรมดาแต่มันเป็นสถานที่สิงสถิตของวิญญาณที่เคยเสียชีวิตในพื้นที่แห่งนี้ คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนบริเวณใต้ต้นมะขามเคยเป็นที่ประหารชีวิตนักโทษในยุคโบราณทุกครั้งที่มีการลงโทษวิญญาณของผู้ถูกประหารจะถูกฝังไว้ใต้ต้นมะขามเพื่อสาปแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดนับแต่นั้นมาต้นมะขามต้นนี้จึงกลายเป็นจุดที่ใครๆต่างพากันหลีกเลี่ยง คืนปริศนา ในคืนเดือนมืดที่บรรยากาศเงียบสงัดกล้าชายหนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพด้วยความไม่เชื่อเรื่องผีและความคึกคะนองเขาได้ยินเรื่องเล่าของต้นมะขามจากเพื่อนในหมู่บ้านและท้าทายว่าจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรหรอกผีที่ไหนจะโผล่มากลางหมู่บ้านแค่ต้นไม้น่ะกล้าพูดพร้อมหัวเราะ เพื่อนของกล้าต่างพยายามห้ามแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ในคืนนั้นกล้าจึงเดินไปที่ต้นมะขามพร้อมไฟฉายและโทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายคลิป เมื่อเขามาถึงต้นมะขามบรรยากาศรอบๆดูเงียบผิดปกติลมที่พัดผ่านมาเย็นเยือกผิดธรรมชาติแม้แต่แมลงกลางคืนที่มักส่งเสียงร้องก็เงียบหายไปกล้าเริ่มถ่ายคลิปและพูดล้อเลียน นี่คือที่ที่เขาบอกว่าผีสิงแต่ดูสิไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วเบามันดังมาจากรอบๆต้นมะขามแต่เมื่อเขาส่องไฟฉายไปรอบๆก็ไม่พบอะไร คงเป็นเสียงลมกล้าพูดกับตัวเอง เขาตัดสินใจเดินวนรอบต้นมะขามเพื่อสำรวจแต่ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ไฟฉายก็ดับลงอย่างกระทันหันกล้าพยายามกดสวิตช์ไฟฉายซ้ำๆแต่กลับไม่ติด บ้าเอ๋ยของถูกจริงๆเขาบ่นพลางเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์แทน แสงจากโทรศัพท์ส่องให้เห็นเงาบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นมะขามเงานั้นไม่ได้มาจากเขาแต่เป็นเงาของคนที่ยืนอยู่ในความมืดมันมีรูปร่างคล้ายคนที่ตัวสูงผิดปกติแขนยาวจนเกือบถึงพื้นและศีรษะที่ดูบิดเบี้ยว กล้าเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขาถอยหลังไปสองก้าวแต่ในจังหวะนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนกล้าตัวชา ออกไปนี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เงาที่ตามมา กล้าตกใจและรีบหันหลังวิ่งกลับบ้านทิ้งไฟฉายและความคึกคะนองไว้เบื้องหลังแต่ในขณะที่เขาวิ่งเสียงฝีเท้าของเขาไม่ได้ดังเพียงเสียงเดียวเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนวิ่งตามหลังมา เมื่อเขาหันกลับไปมองเขาเห็นเงาของร่างนั้นวิ่งไล่ตามมาอย่างรวดเร็วมันไม่ได้ใช้ขาแต่เหมือนลอยต่ำไปกับพื้นเงาของมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะทับเงาของกล้า กล้าแทบหมดแรงเมื่อวิ่งมาถึงบ้านเขารีบปิดประตูและล็อกอย่างแน่นหนาแต่เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่องเหมือนอยู่ในหู เจ้าไม่ควรลบหลู่เจ้าไม่ควรมา เขานั่งลงที่พื้นพยายามตั้งสติแต่แล้วโทรศัพท์ของเขาที่ตกอยู่ในกระเป๋ากลับเปิดคลิปที่เขาถ่ายไว้เองภาพในคลิปไม่ใช่ภาพของต้นมะขามธรรมดาแต่เป็นภาพของกล้าเองที่ยืนอยู่ในที่มืดและด้านหลังของเขามีร่างเงานั้นยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มที่น่ากลัว การสืบสวนของชาวบ้าน เช้าวันถัดมาเพื่อนบ้านพบว่ากล้าอยู่ในสภาพสติหลุดพูดจาไม่รู้เรื่องและเอาแต่พูดว่าอย่าตามมาอย่าตามมาชาวบ้านพากันไปหาหลวงตาที่วัดเพื่อขอความช่วยเหลือ หลวงตาเล่าว่าวิญญาณใต้ต้นมะขามไม่ใช่วิญญาณธรรมดาแต่มันคือเจ้าที่ที่ปกป้องพื้นที่นั้นมานานหากใครลบหลู่หรือทำสิ่งไม่สมควรวิญญาณนั้นจะตามเอาชีวิต เมื่อชาวบ้านภาคล้ากลับไปที่ต้นมะขามเพื่อทำพิธีขอขมากล้าร้องไห้และขอโทษต่อหน้าต้นมะขามแต่เขาไม่เคยกลับมาเป็นปกติอีกเลยวิญญาณนั้นไม่ได้เอาชีวิตของเขาแต่กลับหลอกหลอนให้เขาอยู่อย่างหวาดกลัวไปตลอดชีวิต นับจากนั้นมาต้นมะขามกลางหมู่บ้านก็ยิ่งถูกเล่าลือถึงความน่ากลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือแม้แต่พูดถึงมันอีกทุกครั้งที่ลมพัดผ่านต้นไม้ในยามค่ำคืนเงาร่างนั้นยังคงปรากฏอยู่เบื้องหลังในเงาของกิ่งมะขาม รอคอยเหยื่อรายต่อไป ตอนต่อคำสัญญาที่ไม่อาจลืม หลังจากเรื่องราวของกล้ากระจายออกไปชาวบ้านบางคนที่เชื่อในอำนาจลึกลับของต้นมะขามก็เริ่มเข้ามาไหว้ขอพรในยามกลางวันหวังได้โชคลาภหลายคนตั้งใจมาเสี่ยงโชคโดยเฉพาะคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อพงษ์และสายฝน พงษ์และสายฝนมีฐานะยากจนทั้งคู่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกเล็กๆแต่ด้วยความเชื่อและความหวังพวกเขาตัดสินใจนำดอกไม้ธูปเทียนและน้ำแดงมาถวายที่ต้นมะขามพร้อมพูดเสียงดัง เจ้าที่เจ้าทางถ้าช่วยให้พวกเราถูกหวยงวดนี้พวกเราจะนำของมาถวายให้ครบตามที่ท่านต้องการ ขอเพียงแค่ชีวิตเราดีขึ้นสักครั้งเถิด หลังจากไหว้เสร็จทั้งคู่จุดธูปเสี่ยงเลขและในตอนเย็นก็นำเลขที่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ วันที่เปลี่ยนชีวิต เมื่อวันประกาศผลสลากมาถึงเลขที่พวกเขาได้มากลับตรงกับรางวัลที่หนึ่งแป๊กพงและสายฝนดีใจแทบคลั่งความฝันที่จะพ้นจากความจนกลายเป็นจริงพวกเขาใช้เงินที่ได้มาปลดหนี้ซื้อบ้านใหม่และมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในความสุขนั้นความมุ่งมั่นที่จะกลับไปแก้บนที่ต้นมะขามกลับถูกลืมเลือนไปสายฝนพูดกับพงว่า เอาไว้ก่อนเถอะพงเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปแก้บน ตอนนี้ขอใช้เงินให้เต็มที่ก่อน พงเองก็เห็นด้วยทั้งคู่ตั้งใจจะเลื่อนการแก้บนออกไปเรื่อยๆจนลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้ คำเตือนแรก คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านใหม่ไฟในบ้านก็กระพริบอย่างผิดปกติเสียงลมพัดหวีดหวิวดังผ่านหน้าต่างทั้งที่อากาศภายนอกไม่มีวี่แววของพายุ พงได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนมีคนพูดอยู่ข้างนอกสายฝนถามด้วยน้ำเสียงสั่น พงหยุดฟังและเขาก็ได้ยินเสียงนั้นจริงๆเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากลานหน้าบ้าน ของที่ข้าขออยู่ไหน พงเดินไปที่หน้าต่างแต่ไม่เห็นใครอยู่ที่นั่นมีเพียงต้นมะขามใหญ่ที่ปลูกไว้ใกล้ลานบ้านซึ่งพวกเขาไม่เคยสังเกตมาก่อนว่ามันดูคล้ายกับต้นมะขามกลางหมู่บ้านที่พวกเขาเคยไปไหว้ เขาเริ่มรู้สึกผิดแต่ยังคงปลอบตัวเองว่าอาจจะคิดมากไป เรื่องราวของพงและสายฝนกลายเป็นข่าวลือในหมู่บ้านและยิ่งสร้างความลึกลับให้ต้นมะขามกลางหมู่บ้านหลายคนพากันหลีกเลี่ยงไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าใกล้ แต่สำหรับเต้ย นนท์ มิก และไอ้กลุ่มวัยรุ่นหัวดื้อและขี้เล่นเรื่องเล่านี้กลับกลายเป็นความท้าทาย พวกแกกลัวอะไรเรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นเต้ยหัวหน้ากลุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เอาสิคืนนี้ไปลองของกันใครหนีก่อนถือว่าแพ้มิกพูดเสริม ทั้งสี่ตกลงจะไปที่ต้นมะขามในคืนวันศุกร์โดยเตรียมเทียนไขน้ำแดงและธูปไปด้วยไม่ใช่เพื่อไหว้ขอขมาแต่เพื่อทำสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าพิธีล้อผี คืนลองของ คืนวันศุกร์มาถึงฟ้าปิดมืดสนิทและลมหนาวพัดผ่านไปมาเด็กทั้งสี่คนรวมตัวกันพร้อมไฟฉายหนึ่งกระบอกพวกเขาเดินไปถึงต้นมะขามด้วยหัวใจที่เต้นแรง นี่ไงต้นมะขามในตำนานแต่ดูสิไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนนท์พูดพลางหัวเราะ เต้ยจุดเทียนไขและธูปก่อนที่ทั้งสี่คนจะเริ่มพูดจาล้อเลียนสิ่งที่ชาวบ้านเชื่อ ถ้ามีผีจริงออกมาโชว์หน่อยสิไอ้ตะโกนพร้อมกับเขย่ากิ่งต้นมะขาม ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านจนเทียนดับและใบมะขามแห้งร่วงกราวลงมาจากต้น เด็กทั้งสี่มองหน้ากันแต่ยังทำใจดีสู้เสือ แค่ลมธรรมดาใจเย็นใจเย็นเต้ยพูดแม้ในใจจะเริ่มไม่แน่ใจ เสียงกระซิบ ในขณะที่พวกเขากำลังหัวเราะและล้อเลียนเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นเหมือนคนพูดอยู่ใกล้ๆแต่ฟังไม่ชัด ใครแกล้งวะมิกหันไปถามเพื่อนแต่ทุกคนส่ายหน้าปฏิเสธ นนท์ส่องไฟฉายไปรอบๆแต่แสงไฟกลับสะท้อนเห็นเงาของคนยืนอยู่ข้างต้นมะขามเงานั้นสูงใหญ่ และมีรูปร่างผิดปกติแขนยาวและศีรษะที่บิดเบี้ยว นั่นใครนนท์ร้องเสียงหลงแต่ไม่มีใครตอบ เงานั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆก่อนจะหายไปในความมืด แยกกันหนี ด้วยความตกใจเด็กทั้งสี่คนรีบเก็บของและวิ่งหนีแต่ด้วยความตื่นตระหนกพวกเขาวิ่งแยกกันไปคนละทาง เตยวิ่งไปทางลานกว้างเขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังตาม หลังมาเมื่อเขาหันกลับไปมองเขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งยิ้มอยู่บนกิ่งมะขามใบหน้าซีดเซียวและดวงตาแดงก่ำเจ้าไม่ควรมาที่นี่เสียงของหญิงชราดังขึ้นในหัวเต้ยกรีดร้องและล้มลงกับพื้น นนท์วิ่งไปทางคลองใกล้หมู่บ้านเขาหยุดหายใจหอบพลางหันมองไปรอบๆแต่กลับพบว่าพื้นดิน ที่เขายืนอยู่กลายเป็นโคลนเหนียวที่ดูดร่างของเขาช้าๆเสียงกระซิบดังขึ้นในอากาศ ข้าจะเอาเจ้ากลับไป มิกและไอวิ่งไปในทางเดียวกันแต่พวกเขาเริ่มสังเกตว่าเส้นทางที่ควรจะนำไปสู่หมู่บ้านกลับยาวขึ้นเรื่อยๆทั้งสองวิ่งจนหมดแรงแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังคงวงเวียนอยู่ใต้ต้นมะขาม บทสุดท้ายของคืนลองของ รุ่งเช้าชาวบ้านพบเด็กทั้งสี่ในสภาพที่น่าสยดสยองเต้ยนอนอยู่ใต้ต้นมะขามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนเสียชีวิตนนจมน้ำตายอยู่ในคลองโดยที่มือของเขายังเกาะโคลนเหนียวแน่น มิกและไอรอดชีวิตมาได้ แต่ทั้งคู่มีอาการเสียสติพูดจาไม่รู้เรื่องและเอาแต่พึมพำซ้ำๆว่า อย่าลบหลู่อย่าท้าทาย ตั้งแต่นั้นมาเรื่องของต้นมะขามยิ่งกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงทุกครั้งที่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ต้นมะขามในยามค่ำคืนเสียงกระซิบ และเงาลึกลับยังคงรออยู่เสมอพร้อมที่จะสอนบทเรียนให้ผู้ที่ลบหลู่โดยไม่เกรงกลัว ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องนี้ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่น่าขนลุกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าที่จะทำให้คุณต้องหันไปมองข้างหลังสวัสดีครับ